สำหรับพี่น้องที่ถามเข้ามานะครับ อ่า อ่า ผมลงคลิปเกี่ยวกับเปลี่ยนไอตัวเดรนน้ำนะครับ มันแตกนะครับ อ่า ทีนี้ อ่า ตัวนี้มันดีอยู่นะครับ แต่ว่า อ่า เปลือกของเขานะครับ มันแตกมันกรอบนะครับ เราจะเปลี่ยนเอาตัวพวกนี้ครับมาใส่ อ่า ที่มอเตอร์เดนนะครับ ยังมันเสียไปแล้วนะครับ แต่ว่าไอ้พวกเสื้อของมันนะครับ ยังดีอยู่นะครับ อ่า พี่น้องถามว่า อ่า อยากให้ลงคลิปยาวให้ดูหน่อยเพราะว่ามันยังไม่ละเอียดเพราะว่า อ่า ต้องทำขั้นตอนยังไงบ้างประมาณนี้นะครับ อ่า ทีเนี้ย อ่า ตัวนี้มันแตกครับ หลังจากที่เราถอดน็อตออกมาแล้วนะครับ อ่า ก่อนที่เราจะ ยกฝามันขึ้นพวกนี้นะครับ เรา <coughs> เราต้องอ่ากดตัวนี้เข้าก่อนนะครับเนี่ยครับ มันจะมีเฟืองของมันอยู่ครับ เนี่ยครับ เฟืองตัวนี้ครับ อ่า ตัวนี้ครับ เราต้องกดเข้าไปก่อนนะครับนะครับ อ่า เอาแบบนี้เลยดีกว่านะครับจากนั้นมาเราก็ยกขึ้นนะครับ อ่าตัวนี้มันไม่ต้องยกนะครับ มันแตกหมดแล้วครับ เมื่อกี้ผมลงคลิปไปคลิปสั้นไปแล้วนะครับ อ่า มันแตกแล้วครับ เราจะเราจะยกออกมาเลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เพราะเดยพวกล็อกอ่าหูพวกนี้มันแตกไปหมดแล้วนะครับนี่นะครับ อ่า ถ้าตัวด้านล่างเนี่ยครับ มันจะใช้งานได้อยู่เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับนะครับ เราจะเปลี่ยนเฉพาะไอ้ตัวบนฝาครอบเนี่ยครับที่มันแตกนะครับ อ่าทีนี้ อ่า ปัญหาของมันจะตามมาอาจจะไปทำตัวนี้หลุดนะครับเนี่ยครับ ยกยกตัวอย่างเช่นอ่าหลุดแล้วครับเอาหลุดแล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาหลุดให้ดูเลยดีกว่าแบบนี้ครับ เอา ตายแล้วเนี่ย มันหลุดแล้วจะทำยังไงเนี่ยอ่าไม่มีปัญหาครับเนี่ยครับ <coughs> เราจะใส่ยังไงนะครับนะครับ <coughs> เขาจะมีที่ล็อกอยู่ <laughs> เห็นไหมครับเนี่ยครับรูตัวนี้ครับ มันจะมาล็อกอยู่กับตัวนี้ครับ มันไม่ไปไหนครับเนี่ยครับเราก็เอาเอาล็อกตัวนะครับ มาใส่ที่เดิมเห็นไหมครับเนี่ยครับ เนี่ย <coughs> เอามาหันหน้าทางนี้ก่อนนะครับนี่ครับล็อกมันจะอยู่ตรงนี้ครับ มันจะเสียบกับตรงนี้ไม่ไปไหนครับนี่ เข้าไปเลยนะครับ เนี่ยครับล็อกจะอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมครับนี่เอาเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ อ่าบางทีเอ้ยงงเหลือเกิน <coughs> ทางไหนไปทางไหน มันก็แค่กลับด้านเท่านั้น <laughs> กลับกลับ <laughs> กลับด้านเท่านั้นเองครับอ่าถ้าใส่ทางนี้อ้าวมันไม่ตรง แล้วก็อาจจะกลับ หาหามุมของมันแบบนี้ก็ได้นะครับนะครับ นะครับ เอาทางนี้ไม่ได้นี่ว่าประมาณนี้ครับ เราอาจจะกลับมาทางนี้ก็ได้เห็นไหมครับเพราะว่ามันมีแค่สองสองทางเท่านั้นเองครับเนี่ยเราสามารถกลับไปกลับมาได้นะครับนะครับ อ่าทีนี้เราจะเอาตัวนี้มาใส่ก็ได้เพราะมันเป็นตัวเดียวกันนะครับ มันมันอยู่มันเป็นอันเดียวกันเลยนะครับเนี่ยครับ อ่ามันไม่มีปัญหาเพราะล็อกของมันก็จะอยู่ที่เดิมนะครับ ตัวนี้ครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องเอาเอารูเนี่ยนะครับ เข้าใส่ตรงนี้ให้ได้นั่นเองครับเนี่ยครับเนี่ยครับ มันก็อยู่ประมาณนี้ เห็นไหมครับนี่ เอาตัวนี้ไปใส่ของเอาตัวไหนก็ได้เพราะมันเป็นอันเดียวกันหมดเลยครับนะครับ อ่าทีนี้ อ่าถ้าสมมุติว่า แล้วถ้าตัวเนี้ย มันหลุดทำยังไงเอาละครับเนี่ยครับมันต้องละเอียดแบบนี้ด้วยครับ <coughs> ตัวตัวเฟืองนะครับนะครับ นะครับ อ่าหลุดจะทำยังไงประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมครับเราเราก็ เราก็ต้องดันครับดันหาหาร่องของมันเห็นไหมครับนี่ครับ มันก็จะได้ตำแหน่งของมันตรงนี้เห็นไหมครับ นะครับ <coughs> เราต้องเอาตำแหน่งของมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับนี่ครับ นี่ มันไม่ไปไหนครับมันจะดึงได้ขนาดของมันนะครับ อ่าทีนี้ ถ้ามันหลุดล็อกออกไปแล้วว่างั้นนะครับ <coughs> แล้วก็เอาใส่ได้กับใส่ใส่ใหม่ได้นะครับ อ่าตอนนี้เอามาหลุดให้ดูก่อนนะครับ เผื่อพี่น้องมือใหม่ว่า เอ้าผมทำหลุดหมดแล้วประมาณนี้ครับอ้าว <coughs> เพราะว่าอ่ามันไม่ไปไหนครับอยู่ตรงนี้เองสมมุติว่ามันหลุดมาแบบนี้นะครับ อ่าเราเอาใส่ เรา <coughs> มันจะมีร่องของมันอยู่เราอาจเอาจะเอาจระบีทาสักหน่อยนะครับให้มันลื่นนะครับก่อนที่จะประกอบนะครับทีนี้ถ้าเราใส่ไม่ตรงร่องแบบนี้นะครับนะครับ อ่ามันจะขึ้นขึ้นกลางๆนะครับนะครับนะครับมันจะไปไม่สุดอ่า <coughs> ไม่ได้ตำแหน่งของมันนะครับนะครับ อ่าหรือว่ามันจะอยู่ประมาณนี้อ่าประมาณนี้นะครับนะครับมันก็จะไม่สุดเห็นไหมครับนะครับ <coughs> เฟืองตัวนี้ยังเหลืออยู่ <laughs> เห็นไหมครับนะครับนี่ครับ อ่า <coughs> จะให้ดีนะครับอ่าเราต้องเอาเอาโดยตัวสุดท้ายนะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับเอาฟันเฟืองตัวสุดท้ายให้มันลงร่องกันพอดี นี่ครับ อ่านี่ครับ ฟันเฟืองตัวสุดท้ายนะครับนี่ครับ <coughs> ให้มาเขาดึงออกมาปุ๊บนะครับให้มันอยู่ฟันเฟืองตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะโอเคเลยนะครับนี่ครับเวลามันไปเห็นไหมครับมันก็จะพอดีกันเลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ให้ให้เอาฟันเฟืองตัวสุดท้ายนะครับอ่าเป็นฟันอันตัวสุดท้ายให้เข้ากันขณะที่เดนขณะที่อ่าลูกยางดึงนะครับ ลูกยางดึงมาปุ๊บนะครับอ่าตัวนี้จะอยู่อยู่ร่องสุดท้ายเลยนะครับนะครับ ทีนี้ ตัวนี้ก็บอกแล้วนะครับว่าถ้าถ้ามันหลงทิศหลงทางไปนะครับแล้วก็ไม่ต้องคิดมากก็เอาตัวนี้นะครับเข้ามาเข้ามาแหย่กับเดยตัวนี้เท่านั้นเองนะครับนะครับ นี่ครับ เอาเสียบเข้าไปตรงเดยของมันนั่นนะครับ นี่ครับมันจะมีที่ล็อกอยู่มันบังคับอยู่แล้วนะครับไม่ไปไหนนะครับจากนั้นมาแล้วก็ถอดเอาตัวใหม่นะครับนะครับนะครับเอามาใส่เห็นไหมครับ นะครับไม่ยากอันนี้เลยทำคลิปยาวเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามีพี่น้องถามว่าอ่า มันดูไม่ทันนะครับคลิปสั้นนะครับ เนี่ยเราก็เราก็เอาเอาเข้าตรงนี้นะครับนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวรูตรงนี้ครับรูรูรูตรงกลางครับ มันจะมาเสียบกับตัวนี้พอดีนะครับ เพื่อที่จะบังคับไม่ให้ไม่ให้มันดิ้น ทีนี้ไอ้ตัวนี้นะครับ มันแตกครับอ่าไอ้ตัวรูตัวนี้ครับมันแตก มันเลยยึดไอ้ตัวนี้ไม่ได้ครับ ยึดเฟืองตัวเนี้ยแกนเฟืองตัวนี้ไม่ได้ มันเลยทำให้ อ่าฟันเฟืองสองตัวเนี่ยครับ อ่า มันสับรางกันไม่ได้ มันเลยเกิดการลูดแก๊ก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 มันเลยดึงไม่ได้ ทั้งที่ไอ้มอเตอร์เดนของมันนะครับ มอเตอร์เดนตัวนี้ครับ อ่า มอเตอร์เดนตัวนี้ครับ มันยังดีอยู่ เพียงแต่ว่า อ่า ไอตัวฝาล็อกตัวนี้ครับ มันไม่ล็อกตัวนี้ไว้ได้นะครับ อ่า มันก็เลยทำให้ไอ้เฟืองตัวด้านล่าง กับไอ้ตัวเฟืองที่ที่ดึงไปดึงกันมาครับ มัน ฟันมันหลุดจากกันแก๊ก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 มันก็เลยดึงน้ำออกไม่ได้นะครับ แต่มอเตอร์ก็พยายามจะหมุนอยู่ มันไปไม่ได้ เพราะว่าฐานของมันไม่ดีแล้วนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนฐานตัวใหม่ปุ๊บนะครับ ไอ้รูตัวนี้ก็จะมายันตัวนี้ อ่า เหล็กตัวนี้ครับ ไม่ให้ดิ้นไปไหน ไอ้มอเตอร์หมุน อ่า ไอ้ไอ้ฟันเฟืองตัวนี้ก็เข้ากันล็อกกันเองมันก็ อ่า ดึงได้ตามสะดวกสบายของมันเลยนะครับ อันนี้ก็ มาอธิบายพี่น้องมือใหม่ว่า อ่า เกิดมันหลุดมันไหลไปเพราะว่าเราอาจจะลืมเพราะว่าเราไม่เคยนานๆทีจะมาแกะทีนะครับ เราก็จะจำไม่ได้ ถ้ามันหลุดมันไหลขึ้นมาอ่าถ้ามาดูคลิปนี้อ๋ออยู่ตรงนี้เองโอ้ง่ายนิดเดียวนะครับ มันง่ายนิดเดียวสำหรับผมนะ <laughs> สำหรับพี่น้องใหม่โอ้โห เผลอๆเปลี่ยนใหม่ดีกว่าแต่เสียดายมันครับ พวกเดนเก่าพวกนี้ครับเราเราได้มาอย่าอย่าไปทิ้งแต่เราต้องค่อยๆเอาเข้านะครับนะครับอย่าถ้ามันไม่ตรงร่องมันนะครับ อย่าไปกดมันแรงไม่ได้นะครับนี่ครับต้องให้มันตรงร่องมันดีๆครับ มันก็จะค่อยๆเข้าหากันพอรู้ว่ามันลงตัวดีแล้วก็กดเห็นไหมครับนี่ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะลงตัวมันเลยแก็บเลยครับคนละสีไปเลย แต่เป็นตัวเดียวกัน หลังจากที่เราได้เอาประกอบเข้าไปแล้วเราลองดึงนะครับ ปกติเลยไหมครับ ประกอบเข้าไปแล้วปุ๊บดึงขึ้นมาอ้าวดึงไม่ได้นะครับ ดึงไม่ได้นะครับมันติดเราต้องถอดออกมาดูเฟืองมันใหม่ ทีนี้ประกอบแล้วถ้าดันเข้าไปไม่ได้ มันติด ก็แสดงว่าเราใส่ล็อกมันไม่ถูกเพราะล็อกเฟืองเมื่อกี้ก็มีแค่นั้นเองไม่ ไม่มีเยอะ นะครับ หลังจากนั้นมาเราก็ขันน็อตสามตัว อ่าถือว่าใช้ได้เลยเห็นไหมครับเนี่ยครับ ไม่มีอะไรแล้ว แล้วทีนี้น็อตนะครับ น็อตตัวนี้ครับมันเป็นน็อตสั้นนะครับ อันด้านหลังเนี่ยครับจะเป็นน็อตตัวสั้น อ่าสองข้างนะครับสองข้างนี้ก็จะเป็นน็อตตัวยาวนะครับ เพราะว่าบางทีอ่าพี่น้องมือใหม่อาจจะหลงลืม เอาน็อตตัวยาวไปใส่ตรงนี้นะครับ อ่า หมุนไปหมุนมามันแตกได้ อ่าทีนี้เราก็ต้องเอาน็อต เบอร์สั้นๆนะครับ มาใส่ข้างหลังนี่ก่อนนะครับ นี่ นี่นะครับ วิธีอ่าเปลี่ยนอ่าปลอกเปลี่ยนเสื้อของเดนน้ำนะครับ ที่มันแตกนะครับ เพราะมันคงจะใช้งานมานานเห็นไหมครับอ่าดูสีมันก็รู้ครับนะครับ นะครับ มันเมื่อก่อนมันก็มาสีนี้แหละครับ น่าจะมานานนะครับ เลยออกเลยเป็นสีนี้นะครับ อ่าก็แค่นี้เองครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับเนี่ยครับ ขันน็อตให้มันอ่า เรียบร้อยแล้วก็ไปประกอบเข้าที่เดิม นะครับ แค่นี้เองนะครับ เอานะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ อ่าไม่เข้าใจยังไงก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับพี่น้องที่กดอ่าไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ